ครับเพื่อนๆก็สวัสดีกันด้วยนะครับใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์นะครับกดติดตามนะช่องไอ้อุ้ยเมืองกาญจน์ด้วยนะครับครับเพื่อนๆวันนี้ไปดูเป็นพระเมืองสุพรรณนะ อ่าเป็นพระวัดบ้านกร่างนะสุพรรณบุรีครับอ่าพระเมธีธรรมสารนะครับนี่ครับ องค์นี้สวยมากนะ การแกะรายละเอียดความตึงพื้นผิวธรรมชาติอ่า ผิวไฟต่างๆนะครับ เห็นไหม โอเคนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเรามาลองดูรายละเอียดกันเลย ก่อนอื่นเนี่ยเพื่อนๆก็ดูเนี่ยดวงตาหลวงปู่เห็นไหมครับ อ่า เห็นไหมจะต้องลึกนะเห็นไหมครับการแกะที่วางตัวลงไปนะครับ อ่าพอเราดูลึกแล้วละเห็นไหมมีเปลือกตาเห็นไหมครับเห็นไหม เราส่องเนี่ย เราจะพบเปลือกตานะครับเปลือกตาทั้งสองด้านอ่า โอเคแล้วเราเข้าไปดูอ่า ตรง เกศาหลวงปู่นะหรือว่าเส้นผมนะครับเป็นเม็ดๆเห็นไหมครับ อ่าจะต้องเม็ดไข่เม็ดมันนะเห็นไหมครับการแกะของช่างเห็นไหมเป็นเม็ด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 มีเล็กมีใหญ่เห็นไหมครับโอเคครับอย่างนี้ดูง่ายอ่า ปึ๊บ เราก็ดูทั้งหมดนั่นแหละเห็นไหมโดยรวมทางนั้น ทางซ้ายมือเราด้วยอ่า โอเคเลยนะครับ แล้วก็เนี่ยเพื่อนๆเห็นไหมครับเส้นแตกบริเวณจีวรหลวงปู่นะที่ช่าง น่าจะแกะผิดพลาดมานะครับแทงมาเกินเห็นไหม ตรงเนี้ย เพื่อนๆดูนะครับการแทงมาเกินตรงเนี้ยคมมากนะครับคม เห็นไหม คือคมฟึบลงมาเห็นไหม การแทงเกินของช่างเห็นไหมครับ เส้นแตกคมๆแบบนี้นะครับแล้วเพื่อนๆดูสระอีนะครับคำว่าที อ่า คือขึ้นลึกคมชัดเห็นไหมครับและทุกตัวเนี่ยก็จะขึ้นลึกคมชัดทั้งหมดเห็นไหม ตัวหนังสือเห็นไหมครับคือเป็นระเบียบเรียบร้อยแล้วเพื่อนๆเห็นไหมครับเป็นแท่งอ่ะเห็นไหมครับ อ่าแล้วเพื่อนๆดูผิวไฟนะพระแท้เนี่ย ผิวไฟเราจะสังเกตได้นะครับว่าอ่า ติดตรงที่อยู่อยู่ในส่วนที่อ่าเป็นตัวหนังสือกับที่เป็นส่วนที่ลึกนะครับเช่นอ่าตรงบริเวณกีบจีวรใช่ไหมยังมีผิวไฟติดนะครับบริเวณ ซอกคอหลวงปู่นะครับก็ยังมีผิวไฟติดแต่ว่าบริเวณผิวเหรียญเนี่ยไม่มีแล้วนะครับเนี่ยคือธรรมชาติของผิวไฟนะ เขาจะ อยู่ในส่วนที่ลึกยังพอมีติดนะครับเพราะว่าเหรียญค่อนข้างที่จะผ่านระยะเวลามายาวนานนะเพื่อนๆ เพราะเพราะว่าโดนอากาศโดนอะไรเนี่ยทางด้านนอกเนี่ยจะโดนเยอะกว่าทางด้านในนะครับก็ทำให้ผิวไฟเนี่ยยังพอมีลำไรอยู่ตรงซอกคอเมื่อพลิกกับแสงเห็นไหมครับจะอยู่บริเวณตัวอักษรนะครับที่มีพวกความสูงยกตัวขึ้นมานะครับแต่ว่าพวก ที่เป็นผิวเรียบด้านหลังเนี่ยหรือว่าพื้นผิวหลังเนี่ยก็จะไม่มีแล้วเห็นไหมเห็นไหมครับทางเนี้ยไม่มีเลยนะตรงนี้ยังมีแซมอยู่ด้านในตรงพวกรอยกระหนกอะไรข้างๆเนี่ยเห็นไหมครับยังมีแซมพวกผิวไฟอยู่นะครับแต่ด้านนอกเนี่ยไม่มีแล้วนะครับเห็นไหมธรรมชาติอย่างเงี้ยคือผิวไฟไม่ได้ทำผิวไฟเดิมนะครับถ้าเป็นผิวไฟทำเนี่ยส่วนมากที่ผมพบเห็นนะต้องออกตัวอย่างนี้นะครับก็จะเป็นแบบผิวเดียวกันไปหมดเลยนะครับแบบเนี้ยคือดูง่ายเห็นไหมครับจะอยู่บริเวณ ตามซอก ผิวเหรียญนะเห็นไหมตามซอกเหรียญเนี่ยจะปรากฏผิวไฟนะไม่ว่าจะเป็นซอกหูซอกคอซอกจีวรซอกตัวหนังสือซอกด้านข้างเนี่ยคือเป็นซอกเนี่ยจะพบผิวไฟเห็นไหมอ่าอันนี้คือพระแท้ธรรมชาติได้นะเพื่อนนะฮะ อ่าตรง อ่าหูหลวงปู่นะ อ่าโอเคเลยครับ อ่า ก็ขึ้นเป็นแท่งดีนะเพื่อนแบบนี้คือดูง่ายนะดูง่าย นะครับเห็นไหมเป็นสันนี้เลย อ่า สำหรับเหรียญเนี่ยก็จะมีการแยกบล็อกกันด้วยนะครับที่ บล็อกนิยมกับบล็อกธรรมดานะเพื่อนๆก็ลองไปศึกษากันอีกทีนะครับอันนี้ผมไม่มั่นใจไม่ขอลงรายละเอียดนะเพื่อนๆนะก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับแต่ถ้า ไปศึกษามาแล้วเนี่ย ผมก็จะมาทำคลิปอธิบายให้อีกทีนะครับตอนนี้ยังไม่มีข้อมูลเท่าไหร่ก็ไม่อยากลงรายละเอียดเยอะนะครับเพราะว่าเป็นพระเมืองสุพรรณด้วยผมก็ไม่แม่นมากนะก็ต้องขออภัยเพื่อนๆมาณที่นี้ด้วยนะครับ ก็ลองศึกษากันดูนะเพื่อนๆใครไปศึกษามาแล้วหรือเป็นสายตรงเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์ด้านใต้คลิปนี้ได้นะเพื่อเพื่อนๆมาเข้ามาดูคลิปนี้ก็จะได้ศึกษาไปพร้อมๆกันนะครับโอเคครับแต่ว่าเหรียญนี้ก็เป็นพระแท้นะครับที่ ดูง่ายนะครับผิวตึงชัดดีนะครับรายละเอียดต่างๆเห็นไหม เส้นผมหลวงพ่อเส้นเกศาเนี่ย ขึ้นลึกคมชัดนะครับรอยเหี่ยวย่นเหี่ยวแกะต่างๆนะด้านบนเนี่ยเห็นไหมครับเป็นเส้นดีเลยนะครับ เห็นไหมครับอ่าเป็นเส้นๆดีนะอ่าโอเคเลยแหละ อ่า แต่เรื่องบล็อกก็ต้องไปดูกันอีกทีนะครับอ่า แต่เท่าเบื้องต้นเนี่ยแท้แล้วนะครับแท้แล้ว โอเคครับ ด้านหลังบ้างนะ อ่าด้านหลังนี้วัดบ้านกลางนะครับวัดบ้านกลางสุพรรณนะเหรียญนี้ เห็นไหมเพื่อนๆอย่างที่บอกไปนะด้านนอกเนี่ย จะโดนผิวจะโดนอากาศเนี่ยมากกว่าด้านในที่โดนครอบด้วยยันไว้นะครับทำให้ด้านในเห็นไหมยังมีผิวไฟหลงเหลืออยู่แบบเนี้ยธรรมชาติพระแท้นะครับเห็นไหมชัดเจนนะชัดเจนด้านนอกไปแล้วแต่ด้านในยังคงมีผิวไฟนะครับ เนี่ยเห็นไหมครับ อ่าเห็นไหมอ่า โอเคเลยแบบนี้ขึ้นลึกคมชัดนะครับผิวไฟอยู่ด้านในเนี่ย อ่า ก็ศึกษาร่วมกันเรียนศึกษาร่วมกัน โอ้โหเป็นไงเพื่อนๆเห็นไหมความเก่าได้นะอย่างเงี้ย อยู่เรียนได้ โอเคครับเพื่อนๆสำหรับวันนี้ก็ไว้ประมาณนี้นะอ่า ก็เป็นผาแท้ดูง่ายก็นำมาศึกษากับเพื่อนๆนั่นแหละอ่าโอเคนะครับทั้งตัวท่านและตัวผมด้วยศึกษาไปพร้อมกันเลยเนี่ย อ่าดูพระแท้กันทุกวันนะครับชินตาชินตากันนะครับโอเคครับเพื่อนๆวันนี้ผิดพลาดประการใดคำพูดคำจาใดไม่เหมาะสมผมขออภัยด้วยนะครับไม่มี เจตนานะโอเคครับเพื่อนๆสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับเพื่อนๆสวัสดีครับ